เทศบาลเมืองศรีสะเกษระเบิดศึกพระนางศรีคัพ ครั้งที่ 36 ชิงถ้วยพระราชทาน นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่หอประชุมสโมสร พนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษเกาะห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และแถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพระนางศรีคัพ ครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีดร.ฉัตรมงคลอังคสกุลเกียรตินายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษ นายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ นายชนินทร์คุ้มใหญ่โตผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลพนักงานเทศบาลและหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาร่วมในพิธีในครั้งนี้ สำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพระนางศรีคัพ ครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเริ่มทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2567 ณ สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษและสนามสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 48 ทีมทั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนและยกระดับมาตรฐานการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในระดับท้องถิ่นให้สูงขึ้นและเพื่อเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้เด็กเยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาลและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีความตื่นตัวในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจิตใจสดชื่นแจ่มใสใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยเกิดความสามัคคีภายในหมู่คณะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าและมีความสุขรวมทั้งเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไป เทศบาลเมืองศรีสะเกษจึงขอเชิญชวนประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาในศึกฟุตบอลพระนางศรีคัพครั้งที่ 36 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ด้วย ชัยพรหมมาศถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน